ก็ให้พวกเราอยู่ในการสงบสักครู่หนึ่ง อาตมา ปรารภธรรมสักห้านาทีสิบนาที เพื่อที่ให้พี่น้องได้ ปลงธรรมสังเวช ชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุดรอบ อย่างไรก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เป็นลูกเป็นญาติพี่น้องของคุณ พ่อเล็กคำบุญที่ ได้จากไป ชีวิตของเฮา รู้แต่เมื่อเกิดเมื่อตายบ่ฮู้จัก อ่าสิตายด้วยโรคหยังก็บ่ฮู้สิ ตายอยู่หม้องใด ก็บ่รู้สิตายอยู่ตรงใดก็บ่รู้ ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นไม่รู้ ตายแล้วไม่รู้จะไปไหนก็ไม่รู้ อันนี้คือสิ่งที่พวกเรา ต้อง เตรียมความพร้อมโยมพ่อโยมแม่ ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตนี้มีเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ให้พวกเราพี่น้องญาติธรรมทุกคน มางานศพ แต่ละครั้งก็ อย่างน้อยๆก็ได้เตือนสติ ของเขาเองนั่นละ องค์ธรรมสังเวช ชราธัมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิ ธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป อภิณหปัจจเวก พระพุทธเจ้าว่าจะเป็นบุรุษจะเป็นสตรีก็ตามจะเป็นคฤหัสถ์หรือจะเป็นบรรพชิตก็ตาม ให้พวกเธอท่านทั้งหลายได้พิจารณาอยู่เนืองๆท่านบอก ให้เนืองๆเนืองๆหมายความว่าทำไว้ในใจทุกวันทุกวันเนืองๆย้ำๆซ้ำๆเพราะถ้าเรามาถึงเวลา พวกเราจะไม่สะดุ้งกลัว ถ้าใครระลึกถึงความแก่ความเจ็บความตายอยู่เป็นประจำ พระพุทธเจ้าว่าเมื่อถึงกาลมรณะมาถึงเรา เหมือนพ่อเล็ก พวกเราก็จะไม่กลัว จะไม่สะดุ้งหวาดกลัว เปรียบเหมือนบุรุษ เห็นอสรพิษมาแต่ไกลแล้วก็เอาไม้ยืนอยู่เอาไม้เขี่ยออก พระพุทธเจ้าท่านเปรียบ ถ้าเราไม่ระลึกถึงความแก่ความเจ็บความตายอยู่เนืองๆพอถึงมรณะภัยมาถึงพวกเราก็จะสะดุ้งกลัว เหมือนบุรุษเห็นอสรพิษแล้วตกใจ การที่เราได้ระลึกถึงความ แก่ความเจ็บความตายนี่เป็นเรื่องที่จะทำให้ ใจของเราเนี่ยบ่บ่กลัว แก่มากกับบ่ย้านเจ็บมากกับบ่ย้านตายมากกับบ่ย้าน พลัดพรากมากกับบ่ย้าน แม้จะเศร้าโศกแต่ก็มีสติ จะระงับความเศร้าโศกได้ดีกว่าคนที่ไม่พิจารณา อันนี้คือความจริง พวกเราหนีไม่พ้น เมื่อเราหนีไม่พ้นความจริง พระพุทธเจ้าท่านให้เราอยากเรียนรู้ แล้วก็ให้เข้าใจแล้วก็ยอมรับแล้วก็ทำใจวางใจให้มันได้ ความเศร้าโศกเสียใจพิไรลำพันธ์จากคนรักคนชอบใจ เป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ก็เพราะความรัก ความเสน่หาความผูกพัน อาลัยอาวรณ์จากคนรัก ในเมื่อคนรักจากไปไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นผัวเป็นเมียเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติ ในเมื่อเรามีความรักแล้วความทุกข์มันก็เกิดขึ้นมาจากความรัก มีความรักร้อยก็ทุกข์ร้อยพระพุทธเจ้าว่ามีความรักเก้าสิบทุกข์เก้าสิบ มีความรักสิบทุกข์สิบมีความรักหนึ่งทุกข์หนึ่ง ไม่มีความรักไม่ทุกข์เลยวิสาขา นางวิสาขาเนี่ยเป็นผู้บรรลุธรรมโสดาบัน หลานตายอายุยี่สิบปีหลานตายเป็นคนดีมากช่วย ช่วยนางวิสาขาช่วยย่าเนี่ยทำทาน เพราะนางวิสาขาเนี่ยเป็นผู้เข้าถึงธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นอริยบุคคลเบื้องต้น ทุกวันแต่เช้าเนี่ยจะตั้งจะแต่งอาหารสำหรับใส่บาตรห้าร้อยสำรับทุกวันทุกวันเป็นเศรษฐีที่ใจบุญ อนามิตรเศรษฐีเหมือนกันแต่วันหนึ่งหลานนางตาย นางก็เศร้าโศกเสียใจ ร้องไห้ไปหาพุทธเจ้าบอกว่าทำไมถึงร้องไห้วิสาขา บอกว่าหลานตายบอกหลานเธอเป็นคนดีไหมดีมากพระเจ้าค่ะ รู้จักช่วยการช่วยงานเป็นคนดี รักหลานตัวนี้มาก บอกว่าถ้ามีคนในเมืองสาวัตถีเนี่ย คนในเมืองสาวัตถีนี่ มีวันหนึ่งตายกี่คน บอกว่าวันบางวันก็สิบบางคนก็ร้อย คนเยอะบางวันก็ หลาย ถ้าสมมติว่า หลานเธอเป็นคนถ้าในเมืองวาสถี เป็นคนดีเหมือนหลานเธอเธอจะเอาไหมบอกว่าเอา ถ้าเธอจะเอาก็คงเธอไม่มีวันที่จะสั่ง ความเศร้าโศกเสียใจเพราะมันตายทุกวัน ท่านก็เลยบอกว่ารู้ก่อนวิสาขามีความรักร้อยก็ทุกร้อย ความรักเก้าสิบทุกเก้าสิบความรักสิบทุกสิบความรักหนึ่งทุกหนึ่ง ไม่มีความรักไม่มีไม่ทุกเลยวิสาขา นางก็ได้สติก็ได้บรรเทาความโศก แม้จะเป็นพระโสดาบันเป็นอริยเบื้องคนเบื้องเบื้องต้นก็ตาม แต่ก็ยังมีความเศร้าโศกจากคนรักอยู่แต่ว่าหักห้ามใจได้เร็ว แม้จะทุกข์แต่ก็ทุกข์ไม่นาน มีสติ ระลึกถึงธรรมได้ ได้ทันท่วงทีอยู่แม้จะไม่สามารถจะอดกลั้นได้แต่ก็สามารถที่จะบรรเทาได้ ได้ได้เยอะ เพราะความความจริงหรือว่าความแก่เจ็บตายนี้ไม่มีใครที่จะไม่เศร้าโศก นอกจากพระอริยเจ้าพระอรหันต์ ท่านจะปลงธรรมสังเวชแม้แต่เป็นพระโสดาบันก็ยังมีความร้องไห้เสียใจอยู่แต่ก็มีสติปัญญาที่จะบรรเทา ระงับได้เร็ว สามารถที่จะเข้าใจความจริงว่าเออเป็นธรรมดา พอรู้แล้วว่าร่างกายนี้ต้องตายแน่นอน ไม่ลังเลสงสัย อยากจะสวยขงามขนาดไหนก็ไม่ลืมความตาย อยากร่ำอยากรวยขนาดไหนแต่ก็ไม่คดโกงคนอื่น จะโกรธใครก็ตามจะไม่ไปจองเวรจะไม่ไปด่าตอบ ไม่ได้ว่าตอบไม่ได้ผูกอาฆาตนี่คือหลัก คุณธรรมผู้เป็นพระโสดาบันจะมี จะมีธรรม จะไม่ทำชั่วละ เขาด่ามากเขา เขาอาฆาตจองเวรมากก็บ่ไปกล้าไปโต้ตอบได้ นี่หลักคุณธรรม โกรธขนาดไหนก็ไม่สามารถจะไปจองเวรใคร นี่คือหลัก คุณธรรมของผู้เป็นพระโสดาบัน อยากร่ำอยากรวยแต่ไม่ไปคดโกงใคร บ่ไปโลภไปหาอยู่หากินทำมาค้าขาย ซื้อมาห้าบาทขายไปเจ็ดแปดบาทเป็นธรรมดา นะแม้ใจลึสวยจะงามก็ไม่ลืมความตายนางวิสาขา งามที่สุดแต่นางก็ไม่ลืมความตาย นี่คือสิ่งที่พวกเรา ผู้เป็นชาวพุทธพวกเราจะต้องเตรียมตัว ความรัก มากก็ทุกข์มากจริงไม่จริงพวกเราลองพิจารณา การสมมติว่าผู้ใดผู้หนึ่งอยู่ในครอบครัวเฮาลมหายตายจาก เดี๋ยวนี้ สมมติว่ามื้ออื่นมีผู้ใดตายญาติเฮานี่ เฮาสิทำใจได้บ่เฮาสิวางใจได้บ่ คันเฮาบ่เตรียมแต่เนิ่นๆทำใจยากเด้โยมพ่อโยมแม่ เรือมันสิขวมแพมันสิมันสิล่มแล้วเฮาสิมาหัด ว่ายน้ำ ช่วงมันล่มนี่จ้างก็หัดว่ายน้ำบ่ทัน มันต้องหัดว่ายน้ำไว้ตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่เรือบ่ทันได้จม เป็นแล้ว ขันยามเรือมันสิหัวเรือมันสิจมสิมาหัดว่ายน้ำจั่งใดก็บ่ทัน เวลาความทุกข์มาเกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะมาซ้อมมาเตรียมในขณะนั้นยังไงก็ทำไม่ได้ ขนาดเราฝึกหัดเราเตรียมตัวอยู่มันก็ยังระงับความเศร้าโศกได้ยาก เพราะความมี บ่วงมีห่วงอะไรก็ทุกเรื่องนั้นนั้น พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยอยากให้เราเรียนรู้ เมื่อมันหนีไม่พ้น คนในโลกนี้บ่มีผู้ใดหนีพ้นความแก่เจ็บตาย เศรษฐีพระราชายาจกคนรวยคนสวยขี้เหร่ ความจริงคือธรรมชาติเขาเสมอเขาไม่แบ่งแยกเลย บอกว่าเจ้ารวยเจ้าบ่ต้องแก่บ่ต้องเก็บต้องตายนะบ่แม่น เจ้าเป็นพระราชาบ่ต้องแก่ต้องเก็บต้องตายบ่แม่น คนจนคนรวยเสมอกันเบิดคือธรรมะคือธรรมชาติคือสัจธรรม สิ่งเหล่านี้พวกเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ว่าคนในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธ ชาวคริสต์ชาวอิสลามซิกฮินดู ความเป็นจริงก็คือแก่เจ็บตายหมดคนในโลกนี่ตาย แล้วก็ไปตามกรรมหมดทุกสัตว์ ทุกศาสนา ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วเหมือนกัน นี่สิ่งที่พวกเขาสามารถเรียนรู้ได้ เรามาอยู่ในโลกนี้ไม่ได้อยู่นาน อยู่ได้ชั่วคราวนี่ร่างกายนี้ไม่เกินร้อยปีพวกเรา นั่งอยู่ตรงนี้รวมทั้งพระสงฆ์อาตมา จะอยู่ได้ถึงชราก็ต้องตายเพราะสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นอย่างนี้ตามธรรมดา แม้จะอยู่ได้อายุร้อยยี่สิบปีเหมือนนางวิสาขาก็ต้องตาย จะอยู่อายุยืน ก็ต้องตายจะแก่ช้าแก่เร็วตายจะแก่ตายช้าตายเร็วก็ตายเหมือนกัน คุณพ่อเล็กคำอุ่นแม้อายุจะไม่ ไม่ถึง เจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบแต่ก็ให้รู้ว่ามันเป็นธรรมดา ของวิบากกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ลูกหลานของเรานี่สองคนในเดือนธันวาที่ผ่านมา ก็แค่ห้าขวบอนุบาลสามลูกหลานพี่น้องบ้านเบา ก็มาตายแล้วเนี่ยยังไม่ถึงยี่สิบไม่ถึงสิบปีเลยก็แค่ห้าขวบเอง เห็นไหมโยมพ่อโยมแม่ ก็นี่คือสัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรม เราจะคิดยังไง ในเมื่อมันไม่มีนิมิตเครื่องหมายบอก ความตายไม่มีนิมิตความหมายบอกเจ็บไข้ไม่มีนิมิตเครื่องหมายบอก พระพุทธเจ้าจึงบอกให้พวกเราไม่ประมาท อย่าประมาทในชีวิตว่ายังหนุ่มยังสาวยังไม่แก่เก็บง่ายยังไม่พลัดพราก สิ่งเหล่านี้ไม่มีเครื่องหมายนิมิตบอก ท่านพระพุทธองค์จึงบอกว่าให้เธอพิจารณาอยู่เนืองๆเนืองๆย้ำๆซ้ำๆซุมือซุมือก่อนหลับก่อนนอนนี่ชลาธัมโมหิชาลังอนาติโต สู่วันให้เจ้าของฟังซุมือซุมือก่อนนอน เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ ผมงอกกูก็จะมายอม <laughs> อ๋อ บ่ยอมแก่เด้ก็บ่ได้ว่าดอกว่าแต่ว่าก็อย่าลืมความตายก็แม่นงอกกันว่ามันงอกหลายก็ยอมก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าอย่าลืมจังไดก็สิตาย อ่าพอให้มันดูดีจักหน่อย พ่อเขาได้ว่าโอ้พ่อใหญ่เจ้าคือหนุ่มแต่ว่าผมบ่งอก ปะตั้งที่แท้นะยอมเมื่อละอาทิตย์ <laughs> บ่หยอกบ่หยอก อันนี้ก็คือให้เราพิจารณา จะได้ไม่ไม่ประมาทจะได้ไม่กลัว อาตมาไปงานศพวันที่สิบสามที่ผ่านมา อำเภอศรีบุญเรืองบ้านโนนคา พระ บ่เป็นโยมแบบนี้พระ อายุซ้ำกันกับพ่อเล็ก คำอุ่น ห้าสิบเอ็ดปีคือกัน ตายกระทันหันคือกันนี่ก็ได้ พ่อเล็กตกนางลาน เลือดมันคั่งอย่างนี้ว่าอย่างนั้นแต่ว่าอาจารย์สุภาพ อยู่บ้านโนนคานี่เป็น heat stroke หมอเขาวินิจฉัยส่งมาหลอด heat stroke แล้วก็ มีเลือดออกในกระเพาะ แล้วก็ เส้นเลือดอาจจะแตกในสมองอีกด้วย ก็เลยตายกระทันหันลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมโอ้ยห้องไห้เสียใจคือกันโยมพ่อโยมแม่ มาทำใจมันมันมันตายกระทันหัน ก็เป็นเรื่องที่มันบ่มีนิมิตเครื่องหมายบอก บ่ว่าโยมบ่ว่าพระญาติโยม มืออื่นนี่นั่งอยู่นี่กับอาตมาก็บ่รู้ได้ว่าเฮาสิยังบ่เนี่ย อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความดีความเพียรเป็นสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้นพรุ่งนี้เฮาบ่รู้ได้มืออื่น บ่รอมืออื่นกับศาสนาได้สิมาฮอดก่อนกัน ชีวิตของเรามันไม่แน่นอนพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอย่าประมาท พอเฮาอะไรอายุโยมพ่อโยมแม่เนี่ยนั่งได้อ่างหกสิบเจ็ดสิบขึ้นนั่งอยู่นี่ ล้วนแล้วพวกเฮามีบุญ ความแก่ก็เป็นทุกข์ แก่เท่าใดก็แฮ่งทุกข์บ่คือเก่าจากย่างตรงๆกับหลังโกง โยมพ่อกีเราก็นั่งหลังโกงกันละ สูงเราก็ต่ำ เห็นบ่ ดำแล้วก็ขาว ผม ยาวแล้วก็สั้นสายตามันแล้วก็ค้อน แขว อืม อืมหย่อนแล้วก็ตึง หู ซึ้งแล้วก็เซอะความจำ พากูอยู่ไสเสียสนในกูอยู่ไสผาดบ้าย่างหาอ้อมบ้าน มันความจำมันเสื่อม มันบ่มีมันลืมไปละ นะ มันไม่มันไม่มันไม่ไปไปอย่างใจเรา อยากจื้ออยากจำนั้นกับบ่ได้มันบ่เที่ยงสัญญาความจำกับบ่เที่ยง อีหยังกับบ่เที่ยงมันเสื่อมไป พระพุทธเจ้าเรียกว่าให้เราพิจารณา อยู่เนืองๆเนืองๆปลงว่างหลายๆ ก่อนสิจากโลกนี้ไปให้เตรียมตัวให้ดีๆ หลวงพ่อโยมแม่ เตรียมน้ำก่อนแต่งเตรียม เอ่อ แรงก่อนออกเดินทางเตรียมแบงก่อนออกเดินทางเตรียมจิตเตรียมใจ ก่อนจะพลัดพราก เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมแบงค์ออกเดินทางเตรียมจิตเตรียมใจจะก่อนพระพัดภาค เตรียมตัวก่อนตายพอ เข้ามาเตรียมตัวได้มา มางานศพมาทรงสการแต่ละครั้งเนี่ยอย่างน้อยๆให้คิดใส่เจ้าของว่ามื้อนึง เข้ามางานศพคนอื่นมื้ออื้อมื้อนึงคนก็สิมางานศพเฮาคือกัน แต่ก่อนสิตาย จิตดวงสุดท้ายนี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใด บุญกับบาปเท่านั้นเด้พาเฮาไป สี่คนหามสามคนแห่หนึ่งคนดังแคสองคนพาไป บุญกับบาปนี่สองคนพาไปหนึ่งคนดังแคก็จิตดวงนี้ มันจะถือเอาบุญเอาบาปพาไป พวกเฮาอยู่นี่จังได๋ก็บ่ยั่ง ร่างกายนี่มันบ่ไปนำเฮาดอก บุญกับบาปมันบ่ตายตายแต่ร่างกาย พ่อเล็กก็ตายแต่ร่างกายแต่จิตวิญญาณตัวนี้มันไม่เคยเก่เคยเจ็บเคยตายมันจะไปถือเอาภพใหม่ร่างใหม่ตามบุญตามบาป เท่านั้น เกิดมาชาติหนึ่งกับซ้ำวันหนึ่งของวัฏสงสาร เข้าสิเรียนรู้สัจธรรมได้แจ่มแจ้ง มากน้อยเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับสติกำลังปัญญาของพวกเขานั่งอยู่นี่ บ่ให้หลงโลกหลงลูกหลงผัวหลงเมีย หลงไห้หลงหน้า ความจริงแล้วเหรอเราไม่มีอะไรมาให้คิดว่ามาก็ไม่มีอะไร ไปก็ไม่มีอะไรลูกบ่มีผัวบ่มีแค่มาอาศัยมาอยู่นำกันชั่วคราว มาหลงสมมติอยู่นี่พวกเขา เนี่ยลูกก็บ่มีผัวก็บ่มีเท่านั้น มาตั้งแต่ เข้ามาแล้วก็บ่มีอีหยังมาบัดนี้ไปก็บ่มีอีหยังมาแค่มาอยู่โลกนี้ชั่วคราวมาเจอกันชั่วคราวชั่วอายุของเรา แต่เฮามาถือเอาเป็นจริงเป็นจัง ลูกกูผัวกูเมียกูเฮียนซ่านกูให้หน้ากูโฉนดที่ดินกู สุดท้ายกูก็เอาหยังไปนำบ่ได้ นี่คือความจริง ที่โยมพ่อโยมแม่ต้องพิจารณาอยู่เนืองๆนี้ อาตมาตายเนี่ยเอาหยังไปนำบ่ได้ ผ้าจีวรก็ไปนำบ่ได้อีหยังก็ไปนำก็ตกเป็นของ คนอื่นของสงฆ์ ทุกคนพระสงฆ์อยู่นี้ต้องคิดนี่ พระพุทธเจ้าว่าให้เธอพิจารณาอยู่เนืองๆอภิณหปัจจเวก เพื่อเธอพิจารณาเนืองๆแล้วเธอจะละสังโยชน์สามสังโยชน์ห้าสังโยชน์สิบ จะเป็นไปเพื่อละสังโยชน์สังโยชน์ก็เครื่องร้อยลัดจิตใจ มัดใจเครื่องเศร้าหมองของใจคือกิเลส มันถือเนื้อถือโตว่าเป็นตัวตนนี่มันจะละได้คันเราพิจารณาเนืองๆมันสิโอ้ร่างกายนี่ตายแน่นอนอาศัยมันชั่วคราวมันสิว่าไปยึดมันถือมันตอนนี้มันมีแต่ว่าตัวกูของกูมึงว่ากูมึงเว้าพื้นกูบ่ มันยึดมันถือมันมันว่าเป็นตัวเฮาของเฮาคันว่าเป็นตัวของเฮาของเฮา ต้องบอกมันได้ มึงอย่าเกเด้ มึงอย่าเก็บเด้มึงอย่าตายเด้มันบอกมันบ่ได้นี่ อาตมาก็บอกบ่ได้นี่ นี่อาตมาก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บคือกันโยมพ่อโยมแม่ เจ็บไข้ได้ป่วยคือกัน ก็รักษามันไป ให้เบื่อให้หน่ายให้เห็นว่านี่ มามือเปล่าก็ไปมือเปล่าพอเล็กอาตมาพอเขานั่งอยู่นี่มามือเปล่าไม่มือเปล่า มีแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้ร่างต้นเขาไปเอาเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าเจมัวเมาโลภมากทำบาปใหญ่ มามือเปล่าและเจ้าจะอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ควรเร่งสร้างกรรมดีหนีกรรมชั่วไม่พาตัวพาใจใฝ่ตัณหา มันเจริญศีลสมาธิและปัญญาจึงจะพาพ้นทุกข์สุขนิรันดร์ นั้นสมควรเจเวลาขอโมทนาสาธุกับลูกหลานคุณพ่อเล็กเจ้าภาพญาติพี่น้องของคุณพ่อเล็กคำอุด ขอบุญกุศลส่วนนี้ก็ขอให้ ไปหอดไปถึงพ่อเล็กคำอุ่นบ่ไหลทราบข่าวก็ขอให้เราเทพเทวดา มาบอกข่าวสารในการบุญกุศลมาโมทนาบุญกับลูกกับหลานกับญาติพี่น้อง ถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และบุญกุศลส่วนนี้ก็ขอสะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษาผู้เป็นลูกเป็นหลานผู้เป็นพ่อเป็นแม่ญาติพี่น้อง แขกผู้มีเกียรติพี่น้องที่มาร่วมงานทุกท่านพี่น้องบ้านปูนเบ้าทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืนโชคดีมีชัยโชคลาภร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัยเจริญในศีลในธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ อ่ะเตรียมน้ำกวดเด้อแผ่บุญ